สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โอวัลติน
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญสาวสวยของเราเลยนะคะ คุณเปิ้ลเสาวยาวิทยาพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะ
หน้าตาคุ้นเคยกุ๊กกู
เอ
เคยเห็นแล้วในจอ
อ
ค่ะ
ทีวีของเรานี่แหละ
เคยเห็นแล้วในไอจีด้วย
เอ
เออ
อ โปรดสังเกตเธอรูปร่างสลิมมาก
ใช
ค่ะ
แต่คุณเปิ้ลบอกพี่นีน่าว่ากินอิ่มทุกมื้อ
่
และไม่เคยต้อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
งอดอาหารเลย
นั่น
นั่น รูปร่างของเธอเนี่ยนะคะ หน้าท้องแบนได้ด้วยการรับประทานอาหารคลีนนั่นเองหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ปีเห็นผลมากๆเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะพาไปดูเมนูอันน่ารับประทานสุดๆแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณเปิ้ลช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงว่า
อ่า
หันมารับประทานอาหารคลีนได้ยังไง
ก็เป็นคนที่ทำอาหารกินเองอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีพอมีกระแสอาหารคลีนเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนแค่กรรมวิธีไม่ไม่มากมายแล้วก็แค่เลือกวัตถุดิบในการมาปรุงเท่านั้นเองอะค่ะ
อืม อ่า
เราก็สามารถทำอาหารทานกินเองได้แบบคลีนคลีนค่ะ
ค่ะแล้วคุณ
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาที่แบบว่าอยากลดหน้าท้องด้วย
แล้วลดได้จริงไหม
ก็ก็ลดลดลงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณเปิ้ลบอกพี่นาว่าตอนนี้นะคะ มีเป็นแพ็คๆเลย หน้าท้องลดจริงๆ
นะ
ค่ะ
เนาะ
อ๋อใช่ไหมคะ
เมื่อไขมันมันหายไปกล้ามเนื้อมันก็มา
ค่ะ
มันก็เห็น
ใช่
ใช่ค่ะ
ง่ายอืม
อืมเดี๋ยวพี่นาต้องบอกสูตรพี่นาเยอะๆนะ อยากมีซิกแพคกับเขาบ้าง
น่าใส่เอวลอยมาทำอาหารนะวันนี้นะ
นี่
เราจะได้เห็นแล้วเราจะได้มีแรงบันดาลใจ
ชอบเลย ใช่ไหม
ไม่ตรงนั้นไม่มีปัญหาแต่เวลาเอื้อมไปหยิบอะไรนี่สิโอ้โหแบบมันจะโอ้อะไรอย่างเงี้ยเสื้อมันจะลอยไปเยอะก็เลยแบบคุณเปิ้ล
นิดนึงค่ะ
อ๋ออ่ะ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 
บอกไว้ก่อนอ่า
หลายๆคนเนี่ยนะคะ อาจจะคิดว่าการทำอาหารคลีนรับประทานเองเนี่ยจะต้องมีเวลามาก แต่จริงๆแล้วคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นข้าราชการทุกเช้าเนี่ยต้องรีบออกจากบ้าน
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังสามารถเจียดเวลามาทำอาหารเช้าและอาหารเย็นให้ตัวเองทานได้แบบคลีนคลีน
ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เลย
เออแล้วทำยังไงอ่ะทำไมถึงทำได้แบบว่าแบบเต็มเวลาแบบได้ได้แบบเต็มในระยะเวลาสั้นได้
ค่ะจริงๆเอ่ออาหารคลีนเราสามารถดัดแปลงมาเป็นเอ่ออาหารที่สามารถทำเป็นกล่องข้าวต่อไปทานที่ทำงานตอนเช้าได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเตรียมวัตถุดิบไว้ตอนเย็นไว้ก่อนอะไรเงี้ยตอนเช้าก็มาปรุงเล็กน้อยอย่างเบอร์เกอร์เดี๋ยวก็จะได้อธิบายว่าสามารถทำอย่างรวดเร็วได้ยังไงค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า อ่างั้นดูเลยดีกว่าวันนี้นะคะ มีเมนูอะไรมาแนะนำพวกเราบ้าง
ค่ะ
ทางด้านซ้ายสุดนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อ่า
จะเป็นโฮลวีตเบอร์เกอร์กะเพราไก่สับนะคะ
อ๋อ
โอ้โห
ก็คือ
โฮลวีตเบเกอร์กะเพราไก่สับ
ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
วัตถุดิบก็จะ clean เลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะเลือกใช้แป้งโฮลวีตนะคะ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
ค่ะ
ค่ะ
อื
แล้วก็เอ่อตัวไส้เบอร์เกอร์ก็จะเป็นอกไก่สับ
ม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
นี่คือไส้นะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจะส่วนผสมก็จะมีอกไก่สับกะเพราสับกระเทียมสับพริกขี้หนูสับค่ะ
อ่า อื
อืม
นำมาผสมกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมจี่บนกระทะ
ม
อ่า
ซึ่งเราไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็จะได้เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตทุกอย่างช้าๆนิดนึงคือทุกอย่างสับหมดเลยเหมือนเราจะทำเป็นผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะแต่อันนี้จะสับละเอียดหน่อยก็จะใช่ปั้น
อ่าแต่เอามา ละเอียดหน่อยแล้วมาปั้น อ
อ่า
ใช่ค่ะ
ืมโอเค
แล้วน้ำมันไม่ต้องเพราะจี่บนกระทะเทฟลอน
น้ำ ใช่ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตให้พี่ไก่ช่วยเปิดนะคะ
อืม ค่ะ
เบอร์เกอร์นิดนึงมีของดีซ่อนอยู่
ได้ นี่แตงแนงแนงแนง
นั่น ตึงเปิดออกมาเลย
แต้วแนว
กินคลีนก็ใช้มีไข่ดาวได้
ว้าว โอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น้ไข่ดาวแบบคลีน
อืม
เราจะไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดนะคะ
อ่า
อันนี้สามารถทำได้ในกับไมโครเวฟตอนเช้าแค่
ค่ะ
สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
ทำยังไงช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อ
ก็เอ่อใส่ในอย่างในอย่างจานใช่ค่ะใส่จานแล้วก็ปิดฝาแค่นี้ค่ะลูกก็คือใส่น้ำไปเล็กน้อย
จาน
อ่า
แล้วก็เจาะเจาะเอาเอาส้อมเจาะไข่แดงไม่ให้มันระเบิดแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
สี่สิบห้า วินาทีเราก็จะได้ไข่ดาวคลีนคลีน
อ๋อ
กินกับเบอร์เกอร์
โอเ
ค่ะ
นี่ใน
ค
ทำให้อิ่มท้องในตอนเช้าได้เลยค่ะ
ไมโครเวฟ
เนี่ยมีหนึ่งเมนูแบบฟินๆนะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วทานคลีนนี่ทานซอสมะเขือเทศได้ไหม
ซอสมะเขือเทศเอ่อต้องเลือกนิดนึงอะค่ะอ่ะจริงๆมันก็มันมีสูตรทำซอสมะเขือเทศเองได้ด้วยนะคะแบบคลีนคลีน
ค่ะ อ่า
เอามะเขือเทศไป
อ่า
ใช่
สับๆ
แต่เดี๋ยว
ใช่ใช
ต้มๆเหรอ
นี้เขาเดี๋ยวนี้แอบกระซิบเขามีซอสมะเขือเทศร้อยเปอร์เซ็นต์ขาย
่ ใช่ค่ะเรา
เหรอ
ดูที่แบบส่วนประกอบ
ต้องเลือกนิดนึง
อ๋อ
เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอืม
ใช่ดูส่วนประกอบใช่ค่ะ
ก็นำมาใช้ทานคลีนได้
ได้ใช
ใช่ค่ะดูที่
เนาะค่ะ
่
ไม่ไม่มีโซเดียมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช
อ๋อเลือกได้นะ
่ เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อร่อยได้แม้กินคลีนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูคืออะไรก็อันนี้
อันนี้จะเป็นอกไก่ม้วนกับผักค่ะ
ค่ะ
เอ่อผักที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแครอทกับเอ่อแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ
ว้าว หน้าตาดีมาก ค่ะ
แต่จริงๆเอ่อ ผักนี่สามเราสามารถเปลี่ยนไปได้ตามที่ทุกคนอยากจะทานค่ะใครชอบทานผักอะไรอาจจะข้างในอาจจะเป็นเออหน่อไม้ฝรั่งหรืออาจจะเป็นแครอทอาจจะเป็นหัวหอมใหญ่อะไรก็แล้วแต่คือข้างในดัดแปลงได้เรามาม้วนเป็นคล้ายๆซูชิอะค่ะ
อืม
อ๋
อ๋อแล้วแต่ชอบ
ใช่ค่ะ
อ
แล้วจะเนื้อไก่มันไปม้วนได้ยังไงล่ะคะน้องขา
แล้วแต่ชอบ ก็คือเราเอาอกไก่อันนี้ก็ลีนเลยนะคะอกไก่ไขมันต่ำ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
โปรตีนสูงก็คือผ่าออกมาบางๆ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นเราก็ใส่พวกผักเป็นไส้แล้วก็ม้วน
อ่า
ม้วนเป็นซูชิมัดเชือกไว้แล้วไปนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนึ่งแล้วก็ไป grill ค่ะอันนี้ก็ไม่มีน้ำมันเลย
อ่า โอ
โอ้
ใช่ค่ะ
้
แล้วทำไมต้องนึ่งก่อนแล้วไปกิวอะคะทำไมนึ่ง
แล้วผัก เออ
เพราะว่าเพื่อให้มันสุกค่ะบางทีถ้าเกิด
ไปทีเดียวหรือกิว อ๋อ
อ๋อ
บางคนอาจจะรอย่างแต่บางทีด้วยเออเนื้อไก่มันหนาหรือว่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็
ถ้ามันไปย่างอย่างเดียวมันไม่สุกทั่ว่กัน
ใช อาจจะช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมร้อนไหมคะพี่ไก่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ ไม่แต่พี่เห็นเด็กบางคนน้ำลายไหลด้วยเดี๋ยวพี่ไก่แบ่ง
<laughs> มีซึกซัก
เออ
กันอะคนละช้อน
อ่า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 
พวกเรานะต่างจ้อง
มา
อ่าอ่าเลยค่ะ
จ้องมองกันค่ะเอาชิมเลย
แล้วก็ พอเสร็จแล้วย่างเสร็จเรียบร้อยในนี้ก็เรียบร้อยสุกทั่วกันเรามีน้ำจิ้มไหมคะหรือว่าเราสามารถกินอย่างนี้ได้เลย
อันนี้คือจะกินกับผักแกล้มหรือว่าจะกินกับสลัดก็ได้นะคะจริงๆแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนขออนุญาตถามนิดเดียวหมัก ไก่เนี่ยค่ะเราเอาไปหมักปรุงรสได้ไหมหรือว่าการทานคลีนเนี่ยไม่ควรจะผ่านการปรุงรส
เออ มันจะมีแล้วแต่ระดับของการกินคลีนนะคะ
อืม
ถ้าคนเอ่อเพิ่งหัดกินคลีน
ค่ะ
ก็อาจจะเอ่อใส่พริกไทยกับ
ค่ะ
ค่ะ
เกลือเล็กน้อยได้ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดคนคลีนแบบ hardcore เลยก็อาจจะไม่ปรุงอะไรเลยมันก็จะ
ไม่ปรุง
อ่า
จืดจืดมากค่ะอาจจะ
เหรอ
ค่ะ
จืดนิดนึงนะคะ
แต่ไม่เป็นไรรับรองไม่
อ๋อ
ค่ะ
ป่วยแน่นอน
เนอะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่คุณเปิ้ลบอกพี่น่าด้วยนะคะอันนี้ค่ะอาวุธ
อ๋อ นี
พิธีมอบ่อาวุธ
เพื่อคุณ
เฮ้ยอันนี้กลิ่นกะเพราออกเลยอ่ะ
เอามาอร่อยไหมเป็นไงบ้าง
แห้งๆแบบว่า
ใช่ค่ะ
หนู
ไม่รู้สึกถึงความมันว่ามันแบบดูไม่คลีนนะแต่ว่ากะเพราชัดเจน
อ่
อ๋
มาก
า
อ
หนูอยากลองกินทั้งชิ้นไหมคะ มันมันอ้าปากไม่ถึงเนาะ
เดี๋ยวมันจะ
โอ้พี่เกดเข้าใจพี่เกดเข้าใจไม่งาม
งาม
เออ
เดี๋ยวเราเก็บไว้หลังรายการจบแล้วเราค่อยมาไม่งามกันดีกว่า
ชิมไหม น้องภูมิชิมไหม
มา
ค่ะอันนี้ดู หรูหรามากเลยเนาะ
Chicken roll
ค่ะ
ค่ะ
Chicken roll ถูก
อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบรับประทานแบบเค็มนิดนึงคุณเปิ้ลบอกว่ามีแบบว่าเครื่องปรุงรสเสริมความเค็มได้แบบคลีนคลีนคืออะไรคะ
ก็เออ
เป็นเหมือนซอสถั่วเหลืองในลักษณะไหนคะ
ก็คือ low แบบ low sodium อะค่ะ
โลโซเดียมหาซื้อยากไหม
ใช่ค่ะ ไม่ยากค่ะ อันนี้มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะค่ะ
ค่ะแล้วถ้าชอบหวานล่ะเราจะปรับมายังไงได้บ้างคะ
ก็เลือกใช้น้ำตาลที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาวล้วนก็อาจจะเป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะแต่ว่าเราจะใช้ในปริมาณนิดนึงนะคะ
อืมน้ำตาลทรายแดง
ความหวานค่ะปกติ
น้ำตาลทรายแดงก็ต้อง
ค่ะลดปริมาณลงใช่ค่ะ
เบาๆมือนิดนึงเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะน้องคะ
คลีน
<laughs> อร่อยไหม
คือคือรู้สึกเลยว่ารสชาติสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
คือมันแบบมันไม่มันอ่ะ
อ่า
มันเป็น
อืม
อาหารที่ไม่มันเลยอ่ะ
เออ
อืม
อืม
มาขอชิมหน่อย
ความมันไม่มีอะไรแล้วมันก็จะมันเหมือนไก่มันไปต้มซุปเหรอคะหรือว่าอะไรมันเหมือนมันเหมือนกลิ่นซุปอะหรือหัวหอม
มีรสชาติของเขาใช่ไหม
อ๋อจะมีหัวหอมใหญ่ด้วยค่ะถ้าเกิด
อ๋อ
ถ้าเพิ่มความหวานของของของรสชาติเราจะใช้เอ่อวัตถุดิบธรรมชาติในการให้มันออกรสชาติโดยธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ
อืมใช่
เพราะว่าอาหารคลีนจะปรุงแต่งน้อยค่ะ
อ๋อ
คลีนคลีนอ่ะ
น้องพูดถูกน้องพูดถูกเพราะว่าจริงๆเราไม่เคยรู้ว่ารสชาติของผักจริงๆอ่ะที่เป็นผักอย่างเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะมันรสยังไง
เออ
ในขณะที่ไก่อย่างที่น้องบูมถามว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนน้ำซุปหรืออะไรมันคือเนื้อไก่เนื้อไก่อะกลิ่นแบบนี้เขาถึง
ใช่ค่ะ
อืม
เอาไปทำเอากระดูกไปทำต้มเป็นน้ำซุปไง
อืมใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
แต่นี้ออกรสทุกอย่างจะเป็นแบบธรรมชาติใช่ไหมเ
เป็นรสของเขาไง
ใช่
ออ
รสไก่เลยรสอกไก่เลยอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
มีหน้ากินได้เต็มที่แต่ไม่อ้วนเลยนะท้องแบนมากเลยนะ
อืม
ค่ะ
คะแล้ววันนี้เนี่ยน้องเปิ้ลยังมีอาหารสูตรเด็ดจะมาสอนพวกเราทำฟังแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะตกใจแน่นอนก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำลูกชิ้นไก่อ่ะอันนี้คลีนนะคะ
โอ้ย
อืม
เออแล้วมันคลีน
ค่ะ
อยากกินอ่ะ
ยังไงไหนช่วยแนะนำเครื่องปรุงนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนางเอกก๋วยเตี๋ยวเส้นเป็นเส้นแบบไหนคะ
เออ เส้น เราก็จะเลือกใช้เป็นบะหมี่ผักหรือเส้นหมี่ข้าวกล้องนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะลดงดเอ่อลดคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแป้งสีขาวลง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเลือกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นผักมีมีใยมีไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
และส่วนเอ่อองค์ประกอบสำคัญของก๋วยเตี๋ยวในวันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น
อ่า
เป็นลูกชิ้นไก่แบบคลีนค่ะ
อ่า อ๋ออันนี้ไม่
ค่ะ
นี่ใช
ธรรมดา homemade
่เอานี้
แล้วหนูทำเอง
ทำเองที่บ้าน
อันนี้ทำเองค่ะ
โอ้ยอันเนี้ยไม่มีแป้งเลยอ่ะ
เออยังไงยังไงทำไง
ใช่ค่ะนี่ไม่มีแป้งเลย เราจะใช้อกไก่
ค่ะ
มาบดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยแค่เป็นซีอิ๊วแบบลดโซเดียม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพริกไทย
อ่า
อื
ค่ะ แล้วก
ม็
ใช้เบกกิ้งโซดาเล็กน้อยนิดนึงอะค่ะ เพื่อให้แบบเนื้อมันนุ่ม
เหนียวเหนียว
ค่ะ
ใช่
อ่
นุ่ม
ค่ะ เอาไปปั่น
า
ปั่นแล้วระหว่างปั่นเราก็เติมน้ำเย็นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เติมน้ำเย็นเพื่อให้มันเหนียว
อ่า
แล้วก็เออแช่ในตู้เย็นไว้คืนนึง
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาปั้นกลม
ๆค่ะ
อ่า
ค่ะ ปั้นกลมแล้วก็
บ้านกลม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปต้มในน้ำในน้ำ
อ
คือน้ำเราต้องเออพอน้ำเดือดเราต้องลดไฟลง
ื ม
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่บะช่อนะคะ
อ๋อ
แค่นี้ก็ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นคลีน
เอาเขาต้ม
ใช
อ๋อ
แล้ว
อันนี้ต้มยัง
่ อันนี้ต้มแล้ว
โอ
ต้มแล
้ย้
ค่ะ
ว
เมื่อกี้เจอเบรกกระทันหัน
ตกใจหมด
อันนี้อันนี้
ตกใจ
อ่า
บอกว่ายังไม่กิน
อันนี้ต้มแล้วค่ะ พอมันลอยขึ้นมาก็แปลว่ามันสุกแล้ว
สุกแล้วโอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เทคนิคขออีกนิดเดียวอย่าอย่าตอนให้น้ำเดือดถ้าน้ำเดือดจะเป็นบะช่อ
อ่า
ใช่ค่ะ
น้ำต้องไม่เดือดแต่ว่าต้มไป
อ๋อ
ใช่
เรื่อยๆจนสุกแล้วมันลอยอันนี้เป็นเทคนิคทำ
ใช่ค่ะ
อืม
ลูก
ใช่ค่ะ
โอ
ชิ้นนะ
ใช่
เฮ้
้
ค่ะ
ยรสชาติแบบว่า
ใช้ได้ไหม
มันนานๆจะได้กินแบบนี้เพราะส่วนใหญ่มันจะมีแป้งผสมใช่
ใช่
ค่ะ
ป่ะอันนี้คือแบบว่าไก่อ่ะ
ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
หรอ
อร่อยมาก
ไม่คือยังไงนะ
อ๋อเหรอ
แล้วมันเป็นเป็นเอ็นเอ็นนิดนึงนะป่ะ
หนูงงอะทำยังไงนะ หนูงง
ปั่นนะคะปั่นเอาเอาเอาไก่เอาเนื้อไก่อ่ะปั่น
อืม
อืม
ปรุงรสแค่
ไม่ต้องกินได้เลยสุกแล้ว
อร่อย อันนี้ทำเป็นกิน
<laughs> อันนี้สุกแล้วค่ะ
กินสุกี้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไก่บอกน้องบูมอีกรอบหนึ่งหลังจบรายการเออดีไหม
อ่าแต่แต่เมื่อสักครู่นี้คุณเปิ้ลอธิบายได้ค่อนข้างข้างชัดเจนแล้วนะคะ
ละเอียดและเข้าใจเลย
ค่ะ
เอาเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่านะ
ได้
อ้าว
คะ
ค่ะ
ลูกชิ้นจริงๆด้วยอ่ะ
อร่อยไหม
อ้าวก็ลูกชิ้นสิคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
เออเด็กๆสองคนนี่ตลกจริงๆเลย
เออ
ต่อไปหนูลองชิมเส้นไหมล่ะมันเป็น
เขากำลังทึ่งในความอร่อย
ใช่เป็นเส้น
เดี๋ยวเราจะลวก
อ่าบะหมี่
จริงๆด้วยอ่ะ
เส้นกันก่อนนะคะ
ผักโมโรเฮยะนะค
ใช่
หนูช่
ะ
ค่ะ
วยหนูช่วยหนูเป็น cooking mama ค่ะ
เออ
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
นาน
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ ลวกนานไหมคะลวกนานไหมคะพี่เปิ้ล
ก็ลวกจนเส้นมันนิ่มอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลวก
อ่าระหว่างที่ลวกนี่คุณเปิ้ลบอกนี่นะว่าอันนี้เป็นเส้นทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
แล้วพักไว้ ใช่ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
ขอแนะนำเป็นเส้นืนี้คือเส้นอะไรคะ
ม
อันนี้เป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเหมาะกับการทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำมากกว่า
ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำลูกชิ้นน้ำเส้นหมี่ดูดูมันเข้ากันกว่าค่ะอ่าค่ะ
อ่าก็เลือกได้ไอ้สองสองแบบนี้นี่เป็นทางเลือกสองแบบนี้นี่มีขายทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะเป็นทางเลือกค่ะ ใช่ค่ะ มีขายทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
สามารถเลือกได้
พอลวกเสร็จแล้วทีนี้เราก็นำมาสมมติว่าเสร็จแล้ว
ค่ะ
พักไว้ในนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็
อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
อันนี้อีกสักพักเนาะ
น้องบูมหนูปล่อยไปเลยลูกเดี๋ยวเส้นมัน
อืม ค่ะ
หนูอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ระหว่างที่
อีกแล้ว
คนนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจทุกวันจากรายการของ
ค่ะ
อ๋อ
เรา
ใช
แต่ถามว่า
ค่ะ
่
ทำอะไรได้บ้าง
เออ
เปล่าไม่ได้
เอาระหว่างที่น้องบูมลวกไปนะคะคุณเปิ้ลจะมาปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมก็จะมีน้ำมะนาว
อ่
ค่ะ
กระเทียมเจียว
า
อ่า
กระเทียมเจียวนี้เราใช้กระเทียมแบบอบนะคะ เราสามารถเอากระเทียมไปอบ
อ๋อ
ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็อบได้ใช่ก็จะเป็นกระเทียมเจียวแบบคลีนคลีน
อ๋อ อ๋อ อ๋
อ๋อเหรอ คือคือสับ
ค่ะ
อ
สับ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 โรยน้ำมันมะกอกแล้วเข้าตู้อบมันจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ทั่วกันหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โอเค
คุณคุณไก่ดิฉันจำได้ชอบแบบว่าบริโภคน้ำมันมะกอกใช่ไหมนี่ใช่เลย
นะ ใช่ นี่แหละ ก็เวลาหมักผมไปอะไรไปเงี้ยพี่ก็มากินตลอดเลย
ค่ะ
คนละแบบคนละอย่าง
พี่น่า พี่น่าเลยจำได้ อ๋อ คนละคนละมะกอก
แยกแยกแยกกันนิดนึง
โอเค
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี
อ่ะ
กระเทียม
ถั่วลิสงนะคะแล้วก็เอ่อถั่วฝักยาวหั่นเฉียงลวกอันนี้
อ่า
ค่ะ
ถ้าใครชอบทานเอ่อถั่วงอกอะไรก็เปลี่ยนผักตามชอบได้
อ่า
อ่าได้หมด
ค่ะ
แล้วทำไมต้องหั่นเฉียงอะคะ
อันนี้อันนี้เรียนแบบก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาค่ะ
อ๋
ไม่ถ้า
<laughs>
อ
สไลด์สไลด์บางๆ
หั่นตรงอ่ะมันจะ
แล้วมันจะกำลัง
อ๋อ
ใช่ใช
อร่อย
ถ้าหั่น
อร่อย
เพราะ
่
ตรงๆมันจะเอาไว้ทำส้มตำ
บางคน
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
บรรพบุรุษคิดมาอันนี้นะและนี้
โอเคได้
มี
อัน
ตามนั้น
ล่ะคะ
นี้สุกหรือยังคะ
มี
ค่ะ
ก็ถ้านิ่มก็ได้แล้วค่ะ
น่าจะได้แล้วแหละหนูชอบเส้นกรอบ
ใช่ค่ะ
โหน่ากินอ่ะ
ก็มีเอ่อต้นหอมผักชีฝรั่งเอ่อแล้วก็ผักชีค่ะแล้วก็อันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นซีอิ๊วขาว low sodium น้ำตาลทรายแดงแล้วก็พริกป่นค่ะ
อ๋อ
อ๋อซีอิ๊วขาวที่ต้อง low sodium นะถึงจะ clean
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะยิ่งกินเค็มมันก็ยิ่งตัวบวมอะเนาะ
ก็เครื่องปรุงมันก็เหมือนกับ
ใช่ค่ะเครื่องปรุงมันก็คล้ายอาหารทั่วไปค่ะแต่ว่าแค่เราลดเค็มลด
อืม
ค่ะ
น้ำตาลลดผงชูรสอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกเอ่อที่เนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมัน
ค่ะ
อ๋อ
แค่นี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบคลีนคลีนได้
นะ
ค่
แล้วค่ะ
แม่ค้าคะรบกวนแม่ค้านิดเดียวค่ะ
ะ
มือหนึ่งถือลูกชิ้นอีกมือหนึ่งถือถ้วย
<laughs> ทั้งชิมทั้งปรุงทุกอย่างมีความสุข
ยังไงดีคะแม่ค้า
คือหนู
จริง
หนูหนูอ่ะกำลังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะลูกชิ้นเนี่ยข้างในเนี่ยมันเย็นเย็นหน่อยหนูเอาจุกลงไปในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ หนูกัดแล้วค่ะ
กัดแล้วนะคะ
ไม่ควรค่ะ
ถ้าขอพี่นะพี่น่าอนุญาตไปแล้วนะเนี่ย
อ่ะต่อหลังจากเส้นเสร็จแล้ว
อ่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะทำน้ำปรุง
ลวกอีกเส้นหนึ่งด้วยเลยไหมอ่ะ สักหน่อย
ให้ให้น้อง
อ่ะลอง
เออ
ทำน้ำปรุง
ดูลองดู
ลวกเลยลวกเลย
ก่อน
เดี๋ยวหนูทำ
อ่า ค่ะยังไงคะปรุง
ไม่มีถ้วยน้ำปรุงเนาะอันนี้
ถ้วยน้ำปรุง
อ่าไม่เป็นไร
ใช่
ได้เลย
ค่ะอันนี้
ใช่อันนี้
ค่ะเอาเลย
ได
ได้เนาะ
ใช้ได้ค่ะ
้อ่า
ค่ะ
เดี๋ยว
น้ำซุป
ใส่ในนี้ก็ได้ค่ะ
ที่นี่ใช้อะไรก็ได้ค่ะไม่ใช่ของเรา
<laughs>
เฮ้ยของเรา
อันนี้ก็จะเป็นอกไก่สับนะคะแล้วก็ใช้แบบน้ำแบบคลุกคลิกนะคะ
อ๋
ค่ะ
น่ากินจัง
อ
หอมจังเลยอ่ะแค่
เลยอกไก่สับอ่ะ
อ่า
เปิดอกไก่สับก็อื้อหือ
อันนี้ก็เป็นน้ำสต๊อกจากโครงไก่นะ
ก็จะเป็นลมแล้วอ่ะ
ค่ะ
คะ
อ่
หอมมาก
ค่ะ
า
ก็ต้มแบบธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาน้ำมาต้มกับโครงไก่แค่เนี้ยเนาะก็ได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จริงๆมันก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น
เริ่มต้นด้วยมะนาว
น้ำมะนาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าชอบเปรี้ยวหน่อย
ค่ะ
คือ
ก็ใส่เพิ่ม
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นการปรุงตามชอบเลย
อ่า ค่ะ
ทำเหมือนถ้าทำต้มทำยำปกติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่าซีอิ๊ว low sodium นะคะ
อ่า
มีเกลือโซเดียมต่ำหน่อย
ใช่ค่ะ
มีโซเดียมต่ำหน่อย
สองช้อนชา
น้ำตาลทรายแดง เห็นไหม
นี่ใส่นิดเดียว
อ่าจะกินคลีนต้องแบบนี้นะ
ค่ะ
ครึ่งช้อนชาถึงไหมคะ
นอกจากไม่ใช่ทรายขาวแล้วยังใส่นิดเดียวเองนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ตามชอบเลยค่ะจริงๆแล้ว
เออ โอ้โห
ถ้าแซ่บแสดงว่าความเผ็ดนี่มันก็คือคลีนได้
ใช่ค่ะพริกคลีนได้พริกก็คือคลีนมันจะไม่คลีนถ้าเกิดเราปรุงแต่งเค็มเกินไปหรืออะไร
อ๋อ
อ่
เกินไปอย่างเงี้
อ๋อเค็มกับ
า
ยค่ะ
หวานเนี่ยไม่คลีนอ๋
ใช่ค่ะ
อ่า
หนูลวกลูกชิ้นรอให้เลยนะหนูหนูก๋วยเตี๋ยวให้
อเอาล่ะ ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ลวกลูกชิ้น
เออ
เออเอาเยอะๆเลยเดี๋ยวต้องกินหลายชาม
ถั่วฝักยาวลวกใส่ลง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ไปเลยผสมตรงนี้เลยนะคะ
นะ ค่ะ
ค่ะจริงๆก็เอาเอาทุกอย่างมาคลุกรวมกันนะคะ
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็ต้นหอม
ค่ะ
ค่ะ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งตัวนี้หอมมากเลย พี่น่าชอบกลิ่น
จริง
เนาะ
ใช่
ค่ะ
กินดิบได้เป็นเป็นกิโลอ่ะ
เนาะ
นี่คนเลย
อื ม
เริ่มเป็นน้ำยำแล้วเริ่มเป็นน้ำยำแล้วนี่คือพระเอกของยำคือถั่วนะคะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วถ้าใครทุกคั่วถั่วเองก็
ถั่วลิสง
ก็จะ
ก็คลีนเหมือนกัน
ก็ก็คลีนเหมือนกันใช่
ปลอดภัยด้วยไม่มีเชื้อรา
ดี
ปลอดภัยใช่ค่ะ
ปกติแล้วถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นที่บ้านนี่ปั่นได้ไหมคะหรือว่าให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
จริงๆอันนี้แล้วแต่ตามชอบเลย
อ่
อ๋อแล้วแต่เราเนาะ
ค่ะจะชาใช่
า
อ่า
ค่ะ อย่างนี้คือคลุกน้ำยำตามตามชอบแล้วก็
อ่า
ค่ะ
เน้นเป็นแบบน้ำขลุกขลิก
ใช่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ใช่ไหมคะ
ว้ายตายแล้วน้ำลายไหลมาก
ค่ะ โอ้ตายแล้วเหมือนเลยอ่ะเหมือนซื้อที่ร้านเลยเนาะ
โอ้ยใคร
ค่ะ
หอมมาก
จะโชคดีได้ชิมนะพี่ว่าเป็นปูแน่เลยดู
นี่หนู
มีตะเกียบหนูมีตะเกียบ
ดูตะเกียบพร้อม
ตะเกียบพร้อม
อืม
ตะเกียบไหนอยู่ไหน ตอนนี้พี่อยู่ในมือแล้ว
นี่นี่
เดี๋ยวช่วยตักลูกชิ้นใส่ให้ด้วยนะ
น่า
ใช่ลูก
คะ
มี
เ
ชิ้นหน่อยค่
หน้าที่แล้ว
ออ
ะ พี่บูม
พวกเรามีหน้าที่แล้ว
พี่บูมเอาใส่นี้อันเจพี่บูมใส่นี้อ่ะ
เอาเส้น เส้นพักก่อนเส้นหมี่
อ่า
อ่าค่ะค่ะ
พักก่อน
ค่ะ
พี่บูมคะพี่ไก่ดูแล้วเส้นเละเชียวค่ะ
เพราะว่าพี่
เป็นหมี่ขาวที่เละมากค่ะ
พี่บูมไม่มีที่ไว้นี่นะ
อ๋อไม่มีที่พักเหรอ
อ่ะ
โอ้อ่าอ่า
อันนี้คือ
อ่าใส่
โอเค
ใส่เลยค่ะลูกชิ้นเรา
อ่า
ขอแบบพิเศษได้ไหมคะ
ทำเอง ได้ค่ะพิเศษลูกชิ้นเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวขอเอา
นี่กินคลีนจริงแต่ว่าลูกชิ้นของน้องเปิ้ลนี่แต่ละลูกนี่จัมโบ้เลยนะคะใหญ่มาก
แซลมอนนะคะปั้นเอง
โอ้โห
เอาล่ะเอาใครจะชิม
นี่ก็จะได้
นะ
เดี๋ยวมันติด
พี่ไก่เอาลูกชิ้นไหมอะ
เดี๋ยวมันติดป่ะป่ะพี่คลุก
เอาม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 า
ค่ะ
เส้นเดี๋ยวมันติดอ่ะ
อ่า
อ๋อ
โอเค
โอเค
อ๋อค่ะ
อ่าอ่า
เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะก๋วยเตี๋ยวแห้ง
น่ากินทั้งสองอย่างเลยอ่ะ
ต้มยำลูกชิ้นไก่คลีนนะคะ
หน้าตาดีมาก
ค่ะ
นี่
ค่ะ
เนาะเนาะเนาะ
หน้าตาน่ารับประทานและยังหอมมากๆอีกด้วย
น่
ค่
นะคะ
า
ะ
อ้าว
และนี่คืออีกเส้นหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกันอ่ะ
อ่า อีกเส้นหนึ่ง
อ่
น้องปูช
นะ
า ใคิรคือ
ม
คะ
ผู้โชคดี
ค่ะ
คุณ หวยออกที่น้องป
ตะเกียบหนูไมู่ว่าง
<laughs>
ต้องคนนิดนึงโคกโคกนิดนึงนะ
อุ้ยคลุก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 
ใช่ค่ะ
นะ
โหชอบมากเลยอะเส้น
เพราะ
อืม
แบบเหมือนมาม่าอย่างเงี้ย
เพราะดิฉันเห็นสายตาของคุณตั้งแต่ตอนปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันอยากกินมาก
น้ำลงน้ำลายนี่แบบมาเลยเนาะ
ถ้าขาดรสชาติอะไรเราสามารถเติมได้เลยค่ะ
เติมได้เติมได้
อ๋อก็เติมใส่ไปใหม่คลุกใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นอาหารคลีนที่เอ่อไม่น่าเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่ามันมีแต่จืดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เราสามารถดัดแปลงเป็นแบบที่เราชอบได้ เราจะได้มีความสุขกับการกิน
ค่ะ อ่
ใช
ค่ะ ใช่ค่ะ
า
ลูกชิ้นเด้งดึงมากเลยพยายามไปจิ้มอยู่จิ้มไม่ได้
่
ใช่ค่ะ
หรอหรอบอกบอกหน่อยสิ
ค่ะ
แตกต่างกับต้มยำที่เราเคยซื้อกินไหมอ่ะ
ไม่ต่างเลยอ่ะ ความรู้สึกคือรสมันใช่เลยอ่ะ
นะ
แล้ว
อ่า
อืม
ก็มีความเผ็ดด้วย
นะ
อืม
ค่ะ
แซ่บไหม
มันมันมันแซ่บไง เพราะว่าพอมันเผ็ดปุ๊บมันเลยรู้สึกแซ่บเลยอืม
อ๋อ
มันมี
ค่ะ
นี่ปรุงได้เลยค่ะ
คือไม่ว่าจะมันกลิ่นของเครื่องเครื่องปรุงทุกอย่างมันมาเคล้ากันอยู่ในนี้อะ
อ่าน้องบูมปรุง
ค่ะอ๋อ
ค่ะอืม
ค่ะ
แสดงว่าแบบฟินเนาะ
ตอนนี้พี่บูมกำลังทำน้ำยำแล้วนะคะเพื่อใส่
เลิศมาก
เออ
เส้นหมี่นะคะ
ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะจากไปนะคะ คุณเปิ้ลทิ้งท้ายนิดนึง
ค่ะ
วิธีปรับจากเมนูอาหารธรรมดาธรรมดาให้เป็นอาหารคลีนทันทีมีวิธีปรับง่ายๆ
อ่า
ปรับยังไงคะ
วิธีปรับง่ายๆนะคะก็คือการเอ่อเลือกวัตถุดิบ
ค่ะ
ก็เลือกวัตถุดิบที่เป็นไขมันต่ำโปรตีนสูงอย่างเช่นอกไก่หรือเนื้อปลา
อ
อืม
ค่ะแล้วก็กรรมวิธีในการปรุงก็เอ่อเลี่ยงการทอดการผัดถ้าผัดก็เราจะเลือกใช้น้ำมันน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ
ืม
นอกจากนั้นก็คือมันก็จะเป็นเอ่อ
เครื่องปรุง
ใช่ค่ะเครื่องปรุงแล้วก็แบบลดโซเดียม
โลโซเดียม
อ่า
ใช่แล้วก็ลดน้ำตาล
อ่า ลดน้ำตาล
ลดน้ำปลาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช้ผงชูรส
ลดน้ำปลา ไม่ใช้ผงชูรส
ค่ะค่ะแค่นี้ก็จะเป็นอาหารคลีนแล้วค่ะ
อ่า เออ แล้วก็ลดมันด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อจริง ๆ พอได้ไอเดียนี้เนี่ย พอเรารู้หลักปุ๊บเนี่ย เราก็นำไปปรับประยุกต์ต่อได้นะ
ใช่
ค่ะ
คะโอ้วันนี้ขอบคุณสาวเก่งของเรามาก
ค่ะ
ๆ เลย น้องเปิ้ลขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ แหมขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราแล้วก็น้องๆมีความสุขในเช้าวันนี้นะคะโถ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 
เนอะ
วันนี้ช่องสามคนไม่มาทำงานไม่มีของกินพอดีเลย
น้ำลายไหลมาก ค่ะโอ้โชคดีมาก
เออร้านขายของหยุดพอดีเลย
ช่วง น้องปูอย่าเพิ่งย่ามใจไปเดี๋ยวพักโฆษณาก่อนกลับมาช่วงหน้าที่จะพาไปดู
ค่ะ
Top Talent ที่เชียงรายจานนี้อาจจะเป็นของพี่ก็ได้ช่วงหน้ามาดู Top Talent กันค่ะสักครู่ค่ะ
โอเค มาพี่ชิมด้วย
ใครจะไปรู้
พี่ชิมด้วยตา